คุณมองอนาคตการขายประกันของคุณไว้แบบไหน แน่นอน ใครๆก็ต้องอยากประสบความสำเร็จทั้งนั้น แต่จะมีตัวช่วยไหนที่ทำให้คุณทำงานเท่าเดิม แต่ปิดการขายได้เร็วแบบ Professional ทำยอดขายได้สูงขึ้น แล้วเส้นชัยแห่งความสำเร็จในชีวิตก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม หากคุณกังวลว่าจะลืมวันสำคัญของลูกค้าที่คุณแคร์ แอปพลิเคชัน M.C.A หรือ Mobile Cyber Agent มีฟังก์ชันการแจ้งเตือน ให้คุณอวยพรวันเกิดลูกค้าได้ทันที ไม่พลาดทุกช่วงเวลาสำคัญ ช่วยคุณลดเวลาในการสอบถามหรือค้นหาข้อมูลกรมธรรม์และประวัติของลูกค้า จากเอกสารกองโต แค่เปิดแอปพลิเคชัน M.C.A ก็สามารถเข้าดูได้ทันทีแม้ขณะทำการขาย และไม่ว่าลูกค้าจะถามถึงเบี้ยประกันแอปพลิเคชัน M.C.A ก็สามารถคำนวณเบี้ยประกันได้ทันที ให้คุณตอบคำถามลูกค้าได้เร็ว ไม่ต้องมีอับดุล แค่มีคุณ ถามอะไรก็ตอบได้ นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันอื่น ๆ ที่ช่วยให้การขายเป็นเรื่องง่าย เช่น กรอกใบคำขอออนไลน์ บันทึก list รายชื่อผู้มุ่งหวัง การบริหารผลงาน ลูกค้าสามารถชำระเบี้ยด้วยบัตรเครดิต ผ่านเครื่องรูดบัตร TL Quick Pay ที่ทำงานร่วมกับแอปพลิเคชัน M.C.A ได้ทุกที่ ทุกเวลา สร้างความมั่นใจให้ทั้งคุณและลูกค้า ให้การขายประกันของคุณเป็นเรื่องง่าย ก้าวสู่ความสำเร็จคว้าตำแหน่งสุดยอดนักขายมืออาชีพมาไว้ในมือ ด้วยแอปพลิเคชัน M.C.A Mobile Cyber Agent สามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ www.thailife.com/ca ไทยประกันชีวิต นักขายไร้ขีดจำกัด ส่วนการตลาดดิจิทัล โทร 02 247 0247 ต่อ 1930-6